ส้มเนื้อ ห่อละสิบบาท เบิ่งมันสิเป็นส้มเนื้อหรือส้มตอง <laughs> โอ้ยอ่ะทานไป ทานไป นี่จ้ะ อืมเพิ่นผู้มันมีสวนกล้วยหลาย <laughs> เจ้าของสวนกล้วย เออ หักเหชีวิตมาเฮ็ดส้มเนื้อขายอ่ะสเต็ปนี่อู้ใบตอง เห็นไหมสิบบาทเนาะเอาหยังหลายค่าใบตองก็คุ้มแล้ว <laughs> นี่อืม อะไรอยู่จ้าสิบบาท สิบบาทได้อยู่จ้า ส้มเนื้อสิบบาท <laughs> รีวิวแล้วก็กินพร้อม <laughs> ดีอยู่นี่แหละ <laughs> เจ้าของสวนกล้วยหักเหมาเฮ็ด ส้มเนื้อขายจ้ะมันก็เลยแบบ เต็มเหนียวไปด้วยใบตอง <laughs> กินเลย อืม ได้อยู่ อืม แซ่บเสย <laughs> อิ่มย้อนได้สิบบาท อืม ฉันอิ่มฉันอิ่ม อืม อืมเป็นกินมาก เขาติดมือ <laughs> ถุงเงินถุงเงิน ไม่กวนค่ะแม่กินข้าวอยู่ <laughs> แม่บอกกวน แม่กินข้าวอยู่ อืม แซ่บจ้ะ สิบบาทโอเคเลย <laughs> ส้มเนื้อ <laughs> ส้มเนื้อใบตอง